สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และชาว Socialcam ทุกท่านนะคะ เป็นไงบ้างกับคลิปแต่งหน้าดอกกุหลาบนะ คนกดไลค์น้อยน้องเกดรู้สึกแบบ ทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาหน้าสดดูได้แต่ขอเขียนคิ้วนิดนึง เดี๋ยวเราจะเช็ดโทนเนอร์ให้ดูเลยว่าเราหน้าเราสดจริง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ตามหัวข้อคือเราจะมารีวิวคือ Nc24 คือผลที่เราได้ใช้จริงๆ น้องเกดใช้มาประมาณ2อาทิตย์กว่าแล้ว2อาทิตย์นิดๆ2อาทิตย์กับอีก3วันได้อันเนี้ย Nc24 เรามาดูผลกัน คือใช้ไปแล้วขวดหนึ่งจริงๆเนี่ย เราใช้2อาทิตย์ใช้กับคุณแม่ด้วยนะ ใช้ด้วยกันขวดเดียวอะเฮ้ยแค่ใช้หมดไปแค่นี้เองอะโอ้แต่ก็แบบจะต้องทิ้งแล้วอะเพราะว่ามันไอ้นี่แล้วอะมันครบ2อาทิตย์แล้วเนาะเนี่ยขวดยังเย็นๆอยู่เลยมีหยดน้ำด้วย เอาออกมาจากตู้เย็น โอเคค่ะ เราจะมาดูผล เดี๋ยวน้องเกดจะเช็ดโทนเนอร์ให้ดู เนี่ยมีกระป๋องใหม่สั่งได้นะออเดอร์ได้ แอบขายของตัวเองหน่อย เราจะมาดูผลตัวเองนะ อันนี้น้องเกดก็จะใช้โทนเนอร์ของโบทานิกนะ น้องเกดไม่ได้แต่งหน้าจริงๆคลิปเนี้ย ใครบอกว่าเนี่ยก็เธอหน้าใสอยู่แล้วไม่จริง เดี๋ยวฉันเช็ดให้ดูเลย ดูได้มีไหม แล้วดู คือมันตื้นขึ้นมาก ถ้าคนที่ ดู ไม่เห็นเปรียบเทียบน้องเกดได้ถ่ายรูปเอาไว้เป็นระยะระยะเนาะประมาณ 6-7 รูป แล้วก็มีเปรียบเทียบให้โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ รูปแรกก็จะเห็นได้ว่า เฮ้ย รอยลึกมาก ลึกไปไหนเนี่ย แล้วรูปที่2ต่อมาก็คือ3วันนะคะ ก็ 3วันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ตื้นขึ้นมานิดนึง แต่ว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ยิ้มหนักหัวเราะหนัก อ้าปากกว้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบมันก็เลยทำให้มีรอยตรงช่วงเหี่ยวเหี่ยวตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าพอใช้ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตื้นขึ้นแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบมานั่งแต่งภาพนะสาบานได้จริงๆ เรามาดูกันว่า2อันนี้เป็นยังไงเนี่ย เห็นป่ะว่ามันตื้นขึ้นอย่างชัดเจนเลย มันค่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ ผล เห็นไหมว่ามันแตกต่างกันจริงๆ ด้านรอยเหี่ยวย่นอ่ะคือมันช่วยจริงๆนะน้องเกมไม่ได้แบบโมเมหรือมโนขึ้นมาเองหรือแต่งรูปใดๆน้องเกมสาบานเลยเอาให้ฟ้าผ่าตายชีวิตไม่มีความเจริญก้าวหน้าเลยว่าแต่งรูปมาแล้วก็มาหลอกกับ เพื่อนๆนะ ขอสาบานจริงๆ ขอให้ชีวิตบัดซบจังไรไม่มีความเจริญก้าวหน้าใดๆเลย โอเคค่ะ คือมันใช้ดีจริงๆ ไม่ได้ว่าแบบ มาโฆษณาให้เขาแล้วเราได้อะไรไม่ได้อะไรเลยนะคือแล้วก็เขาไม่ได้ให้มาด้วยเราไปขอเขามาเราไปขอสปอนเซอร์เขามาเพื่อที่ว่าเราอยากจะมารีวิวของแปลกๆแล้วก็แบบมารีวิวของอะไรที่แบบ แล้วมันดีแล้วมันได้ผลน่ะ ก็ตามที่รูปนะโอเคเขาไม่ได้ให้มาเราไปขอเขาด้วยซ้ำโอเคป่ะ อ่ะอันนี้นะ Nc24 คือมันดีจริงๆอย่างที่เห็นนะมันช่วยเรื่องริ้วรอยเนี่ยดูดิ มันก็หายไปแบบมันไม่พูดเหมือนมันไม่ได้หายมันคือตื้นขึ้นถ้าแบบใช้แบบอาทิตย์เดียวอุ๊ยตายหน้าตึงแบบเนี้ยฉีดโบท็อกซ์มันก็ไม่ใช่ถูกไหมแล้วซึ่งน้องเกดเป็นคนที่แบบหัวเราะหนักแล้วก็ยิ้มหนักอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยทำให้เกิดรอยเยอะขึ้นมาแต่ตัวนี้มันช่วยน้องเกดได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วช่องทางการซื้อได้ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนบอกราคาก่อน กล่องเนี้ย2,550นะแล้วก็สามารถไปคุยได้กับพี่เขาแล้วก็ขวดเนี้ยถ้าสมมติว่าใครที่แบบอยากจะแบบไม่อยากซื้อแบบครบโดสเลย เนี่ยเขาก็มีขายยาครบโดสหนึ่งมีทั้งหมด6ขวดใครไม่อยากใช้โดสหนึ่ง6ขวดเลยเนี่ยเขาก็มีขายแยกขวดเดียว600บาทซึ่งหารกับเพื่อนน่ะซึ่งหารกับเพื่อนนี่น่าจะใช้ได้ประมาณ3คนเลยด้วยซ้ำ2อาทิตย์เนี่ยคือหาร3ตกคนละ200อะเฮ้ยมันเลิศมากอะตกอาทิตย์ละ100เองมั้งมันถูกมากเลยนะกับเซรั่มดีๆสักอันนึงอะ น้องเกลว่าคุ้มเนี่ยขนาดหาร2กับแม่เนี่ยยังเหลือแบบโอ้โหเหลือต้องครึ่งขวดหาร4ได้เลยมั้งเนี่ยเพราะ2อาทิตย์เหลือครึ่งขวดเนี่ยโอเค เรามา ช่องทางการติดต่อก็คือว่านี่ค่ะ IG นะคะ IG v_love vitamin กับ Line นะคะ bunnynut bunnynut nut นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0873368120 นะคะเป๊ะจริงๆน้องเกดไม่ได้ว่าแบบมามโนโมเมมีรูปทุกอย่างให้ทุกคนได้ดูได้โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอไปสั้นๆเท่านี้แล้วก็ ขอ confirm และสาบานว่ามันดีจริงๆนะคือแบบติดใจอ่ะถ้าหมดโดสนี้คือไม่ขอแล้วขอต้องซื้ออาจจะแบบในราคาพิเศษอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับ bunnynut นะคะ We Love Vitamin มันเลิศมากอันนี้ดูเซ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยอ่ะ หยดพอมันออกมาแบบนี้นะความนี้แล้วเราก็บีบตัวบีบจุกยางตรงนี้ เราก็หยด 1 2 3เราใช้ไม่ต้องเยอะใช้3หยดพอเราก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าโอ๊ยไหลไหล เนี่ย ใช้จริง ดีจริงๆ แล้วช่วงที่ใช้อันนี้เนี่ยคือหยุดครีมตัวอื่นหมด เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่า เออมันเลิศจริงหรือเปล่า อุ้ยตายคิ้วแหว่งเลย <laughs> เราจะได้หยุดใช้แล้วเราจะได้ดูว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมหรือว่าอะไร แล้วสุดท้ายก็คือผลที่ได้ก็คือตามที่เห็นนะคะ ส่วนความขาวกระจ่างใสเนี่ยก็คือนิดนึง แต่ว่าเรื่องรอยเหี่ยวย่นเนี่ยคือปัดเมนหลักของเขามาก โอเคค่ะ คลิปนี้เวอร์เวิร์มากมายนะคะ ค้างๆชัดๆอีกทีหนึ่ง IG นะคะ v love v underscore love vitamin Line นะคะ bunnynut นะคะ bunnynut เบอร์โทรศัพท์ 0873368120 นะคะ 0873368120 นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย จริงๆ ดูดิ มันตื้นขึ้นหน่อยเห็นปะ หน้าสดหน้าสดจริงๆ เห็นปะหน้าสดจริงๆ ไม่ได้โกหกเนี่ย บาย